ตอนที่ 781 หลังมื้อเย็น ฟากฟ้าเริ่มหม่นแสงลง แสงสุดท้ายจากตะวันตกดินเลือนหาย ดวงดาวเลือนลางเริ่มปรากฏบนฟากฟ้ายามค่ำคืน กล่าวไปนี่ก็นานแล้ว ตั้งแต่ที่ได้ออกไปข้างนอก อยากสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ความคิดนี้ฉับพลันผุดขึ้นในใจของลั่วฉวน ฟ้ามืดแสงสว่างปรากฏ ไฟทางของนครจิ่วเหยาราวกับม่านแสงสว่างที่ปกคลุมตัวเมือง ที่ความสูงเบื้องบน ไข่มุกสุกสว่างปรากฏสาดส่องแสงสู่แดนดินเบื้องล่าง ดังที่เคยกล่าวไป แสงไฟตามเส้นทางสัญจรนั้นใช้พลังวิญญาณจากค่ายอาคมคุ้มกันเมืองเป็นต้นกำเนิดพลังงาน ครั้งแรกมาถึงที่นี่ลั่วฉวนยังต้องประหลาดใจอยู่พักหนึ่ง หลังได้เห็นทุกวันก็กลายเป็นว่าคุ้นชิน เหยาซือหยานตอนนี้อยู่ที่ชั้นสอง หลังครุ่นคิด ลั่วฉวนจึงเดินไปทางประตูร้านก่อนจะเดินออกไปด้านนอก อุณหภูมิที่ภายนอกยังคงศูนย์ คลื่นความร้อนจึงตกกระทบตัว แม้ว่าฟ้ามืดแล้ว ความร้อนจากช่วงกลางวันก็ยังไม่ใช่เลือนหาย ด้วยเหตุนี้เขาจึงถอยเท้าเดินกลับเข้าร้าน อากาศร้อนเกินไป คิดไปเดินเล่นเอาไว้ก่อนดีกว่า หือ เถ้าแก่ทำอะไรหรือ เหยาซือหยานที่เดินลงจากชั้นบนพบเห็นเรื่องราวจึงถามด้วยความสงสัย ไม่มีอะไร ลั่วฉวนส่ายศีรษะตอบโดยไม่คิด กล่าวว่าคิดจะออกไปเดินเล่น เหยาซือหยานรับคำ โอ้ โดยไม่ถามให้มากความแต่อย่างใด สายตาลั่วฉวนตระหนักมองทางเครื่องเล่นเกมเสมือนจริง นิ้วมือจรดคาง ดวงตาเกิดประกายขึ้นมา สถานการณ์เปลี่ยน หาทางเริ่มใหม่ด้วยวิธีอื่นจึงดีกว่า โดยปกติแล้วเวลาเช่นตอนนี้มักจะทำอะไร ลั่วฉวนเอ่ยถาม เหยาซือหยานชะงักไปครู่เพราะไม่ทราบเหตุใดลั่วฉวนจึงเอ่ยถาม ก็มักจะเล่นเกม เถ้าแก่มีอะไรถึงถามเหรอ ไม่มีอะไร ลั่วฉวนตอบกลับ แล้วมักจะเล่นอะไร ก็เป็นโหมดท้าทายกับอารีน่า เหยาซือหยานตอบกลับ โหมดทั่วไปล่ะ ลั่วฉวนถามต่อ เหยาซือหยานส่ายศีรษะ ปกติแล้วไม่ค่อยได้เล่นเท่าใดนัก เหยาซือหยานตอนนี้เกิดสงสัยขึ้นมา วันนี้เถ้าแก่เป็นอะไร ไฉนจึงเอ่ยถามเรื่องสัพเพเหระเช่นนี้ อันที่จริงแล้ว ยามค่ำคืนที่ออรันก็ดีไม่น้อย ลั่วฉวนกล่าวคำขึ้นมา เหยาซือหยานจึงสงบใจลงและครุ่นคิดตาม ออรันงั้นหรือ ชื่อฟังดูคุ้น นั่นไม่ใช่เมืองในเก๋อหลัวหรือยังไงกัน ด้วยเหตุนี้นางจึงเผยประกายในตาราวเข้าใจอะไรบางอย่าง กล่าวไปแล้วข้าก็ไม่ได้เล่นในโหมดทั่วไปมาพักหนึ่งแล้ว เถ้าแก่สนใจไปเล่นด้วยกันหรือไม่ ด้วยเหตุนี้คนทั้งสองจึงเข้าโลกเสมือนจริงและไปยังออรัน หากเปรียบเทียบทางสภาพอากาศ เก๋อหลัวตอนนี้น่ารื่นรมย์กว่าเป็นไหน เหยาซือหยานหันมองภาพยามค่ำคืน มันแตกต่างไปจากนครจิ่วเหยา ดวงตานางต้องเบิกกว้างไปเล็กน้อย นางเคยมาออรัน แต่ก็ไม่ใช่หลายครั้งแต่อย่างใด และทันทีที่ซึ่งปรากฏตัวที่นี่ มันทำนางประหลาดใจไปพักหนึ่ง ตำแหน่งที่ทั้งสองปรากฏตัวค่อนข้างไกลห่าง ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดพบเห็น ลั่วฉวนและเหยาซือหยานตอนนี้เดินท่ามกลางฝูงชนในเส้นทางสัญจร ไม่ทราบว่าเป็นมายาหรือสิ่งใด ดวงจันทร์น้อยบนฟากฟ้าคล้ายจะสว่างกว่าก่อนหน้า อย่างไรแล้วดวงจันทร์ที่นี่ก็มีถึงสอง หากจะสว่างกว่าที่เคยได้รับ ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร สองดวงจันทร์แตกต่างจากทวีปเทียนหลันอย่างสิ้นเชิงแล้ว เหยาซือหยานตระหนักพบสายตาของลั่วฉวน จึงเงยหน้ามองขึ้นบนฟากฟ้า ยังไงก็ต่างโลกนี่นะ ลั่วฉวนรับคำ แม้แสงนี้สว่างและดูน่ารับชม ทว่ามันไม่อาจดีทัดเทียมแสงตะวันยามเช้า ท่ามกลางผู้คนที่สัญจรไปมายามค่ำคืน ลั่วฉวนและเหยาซือหยานก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่เดินไหลเวียนไป
ตอนที่782อีกมื้อก็ดีเหมือนกัน เหยาซือหยานเผยยิ้ม ด้านหลังคนทั้งสองคือร้านที่ตกแต่งตามสไตล์เมือง หรือก็คือยุโรปในยุคกลาง อาหารก็ค่อนข้างธรรมดา ไม่มีใดให้แปลกประหลาดใจแต่อย่างใด ถัดจากนั้นทั้งสองจึงเดินไปตามเส้นทางอย่างไร้ซึ่งจุดหมาย แม้ว่าไม่เกิดบทสนทนาใด แต่บรรยากาศก็ผ่อนคลาย ไม่ทราบว่าเมื่อใดที่คนสัญจรรอบด้านเริ่มน้อยลง เมื่อรู้ตัวอีกทีก็พบว่าคนสัญจรตามเส้นทางนั้นหายไปหมดสิ้นแล้ว แสงไฟตามเส้นทางรอบด้านสะท้อนผ่านฝุ่น เกิดเป็นวงแสงรับชมจากระยะไกลแล้ว สิ่งปลูกสร้างของทั้งสองฟากเส้นจึงเลือนหายไปกับแสงสลัว และที่สุดปลายทางคือความมืดมิดซึ่งไม่อาจเห็นสิ่งใด หากเป็นคนทั่วไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์ผิดปกติเช่นนี้คงทำอะไรไม่ถูก ลั่วฉวนและเหยาซือหยานต่างหยุดเท้า สีหน้าหาได้เผยอาการแตกตื่นแต่อย่างใดไม่ ตามมาตลอดทางแล้วไม่คิดเผยตัวตนหน่อยหรือ เหยาซือหยานเผยยิ้มขณะมองที่เงาซึ่งทอดอยู่บนถนนเบื้องหลัง สิ้นเสียงนางร่างเงาสีดำจึงขยับราวมีชีวิต เป็นบุคคลชุดดำที่ก้าวเดินออกมา ลั่วฉวนรับชมด้วยความสนใจ ร่างที่อาศัยเงาในการหลบซ่อน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นอะไรเช่นนี้ จึงค่อนข้างสนใจ แม้ว่าความสามารถของชายชุดดำในการซ่อนเร้นตัวตนจะยอดเยี่ยม แต่ภายใต้สิทธิ์ขาดของเถ้าแก่เช่นลั่วฉวน อีกฝ่ายก็ไม่ต่างอะไรกับเผยตัวตนกลางที่แจ้ง สำหรับเหยาซือหยาน อย่าได้ลืมว่านางคือมือหนึ่งของภาคีเงาสังหาร แม้ว่าระดับในเกมจะเพียง20 แต่คิดหาตัวชายชุดดำก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นแต่อย่างใด ชายชุดดำก้าวเดินเข้าหาคนทั้งสอง ก่อนจะหยุดเท้าตรงที่ระยะ2 เมตร หมวกคลุมขนาดใหญ่ถูกปลดลง ใบหน้าที่ซ่อนไว้ภายใต้เงามืดเผยออกให้เห็น เป็นชายวัยกลางคน ชายวัยกลางคนเอ่ยปากคิดกล่าวอะไรออก กระนั้นเหยาซือหยานเอ่ยคำขัดขึ้น เจ้าคือใคร ชายวัยกลางคนจึงชะงักกลืนน้ำลายลงไปด้วยสีหน้าลำบากใจ สีหน้านั้นแปรเปลี่ยนอยู่หลายครั้ง ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึก ข้าคือเจ้าเมืองออรันเอลวิส ลั่วฉวนและเหยาซือหยานต่างมองหน้ากันเอง พวกเขาไม่เคยได้ยิน เอลวิสตระหนักทราบถึงสีหน้าของคนทั้งสอง เขายังจดจำภารกิจได้ นั่นก็คือการเดินทางมาเพื่อยืนยันตัวตนคนทั้งสอง ผู้มาเยือน ฝ่าบาทขอเชิญท่านไปเยี่ยมเยียนคฤหาสน์เจ้าเมือง เอลวิสกล่าวคำเสียงลุ่มลึก ผู้มาเยือน น่าจะเป็นสรรพนามสำหรับใช้เรียกผู้เล่น เหมือนว่าบรรดาลูกค้าที่ปรากฏตัวที่นี่กันหลายคนจะเกิดดึงความสนใจของคนทางด้านนี้เข้า เหยาซือหยานเผยสายตาสอบถามมองทางลั่วฉวน เอวิสก็มองที่ลั่วฉวน เพราะสตรีตรงหน้าเขาสมควรเป็นผู้ติดตามชายหนุ่มตรงหน้าเขาเสียมากกว่า บอกกล่าวตามตรง เอวิสตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตของตนกำลังเผชิญความผิดแปลก ผู้มาเยือนจำนวนมากกลับปรากฏตัวที่ออรันอย่างกะทันหันในช่วงเวลาอันพอเหมาะ พวกเขาเหล่านั้นจะปรากฏตัวในช่วงเช้าและหลังเที่ยง ยามฟ้ามืดและยามพักเที่ยงนั้นจะหายตัวไป แม้ว่าประชากรของเมืองไม่ตระหนักหรือไม่สนใจเรื่องประหลาดเหล่านี้ แต่เขาผู้เป็นเจ้าเมืองไม่อาจเมินเฉย ทางหนึ่ง ความแข็งแกร่งของเหล่าผู้มาเยือนลึกลับเหล่านี้ก้าวหน้าด้วยอัตราชวนสะพรึง ทั้งยังประกอบด้วยอาชีพอันหลากหลาย เพียงแค่ไม่กี่วัน พวกเขาต่างก็แข็งแกร่งกันขึ้นแทบจะเป็นเท่าตัวได้ ได้ยินว่า 99 ในร้อยของภารกิจออกล่าในเมือง ได้คนเหล่านี้จัดการให้ อีกทั้งยังคล้ายว่าจะเป็นนักรบคลั่ง สัตว์ทั้งหลายภายในภูเขายาโถใกล้นครออรันต่างถูกกวาดล้างจนสิ้น ผู้มาเยือน เอวิสเรียกหาลูกค้าของร้านต้นตำรับเช่นนี้ก็เพราะฝ่าบาทของเขาเรียกหาเช่นกัน
ตอนที่ 783 หลังการสังเกตมาสักชั่วระยะเวลาหนึ่ง ทางฝั่งนี้จึงมั่นใจเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติของเหล่าผู้มาเยือน ลั่วฉวนตอนนี้พยักหน้ารับได้ ขณะเดียวกันเขาก็เกิดข้อสงสัยว่าฝ่าบาทที่เอลวิสเรียกถึงนั้นเป็นผู้ใด เอลวิสมองที่ลั่วฉวนด้วยอาการประหลาดใจ ราวกับเขาไม่คิดเชื่อว่าจะได้รับการตอบรับง่ายดายเพียงนี้ เรื่องราวก็คือตอนแรกเขาเตรียมใจไว้ว่าเจรจาครั้งนี้ไม่สำเร็จผล และถึงสำเร็จก็ไม่น่าใช่โดยง่าย ไฉนเส้นทางที่คิดว่าไม่น่าเกิดขึ้นกลับเกิดขึ้นแล้ว ด้วยสูดลมหายใจเข้าลึกและสงบจิตใจลง เอลวิสพยักหน้ารับ โปรดตามข้ามา ถัดจากนั้นเขาจึงนำอะไรบางอย่างที่เป็นทรงกลมประหลาดในมือออกมาบดขยี้ คลื่นพลังปรากฏรอบด้าน เสียงแวดล้อมราวกับเงียบสนิทลงทันตาเห็น โลกกลับกลายเป็นเงียบงัน ภายใต้สายตาจากสองผู้มาเยือนจับจ้อง เอลวิสอธิบาย เวทมนตร์นี้จะทำให้ถอนการรับรู้จากผู้คนทั่วไปได้ ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่น ซึ่งก็คล้ายกับผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งซึ่งสามารถกลืนกินตัวตนหายไปได้ เหยาซือหยานก็มีความสามารถเช่นเดียวกันนี้ ด้วยติดตามเอลวิสไป ทั้งสามจึงมาถึงคฤหาสน์เจ้าเมืองที่ตั้งอยู่ศูนย์กลางเมือง หากเทียบกับสถานที่ซึ่งเหยาซือหยานและลั่วฉวนเดินเตร่อยู่เมื่อครู่ สถานที่ซึ่งคฤหาสน์เจ้าเมืองตั้งอยู่นั้นออกจะรกร้างผู้คนจนเกินไป ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะมีกฎห้ามใดเป็นพิเศษหรือไม่ เมื่อเข้าสู่คฤหาสน์เจ้าเมือง ผ่านพ้นโถงทางเดินยาว ผ่านสวนหย่อม ผ่านประตูชั้นในที่มีองครักษ์เฝ้าคุ้มกัน พวกเขาสุดท้ายมาถึงประตูที่คล้ายจะเป็นส่วนลึกของคฤหาสน์ ลั่วฉวนเกิดประหลาดใจกับขนาดและความซับซ้อนของคฤหาสน์เจ้าเมืองขึ้นมา ผู้คนต่างโลกมีพรสวรรค์ทางด้านวิศวกรรมโครงสร้างถึงเพียงนี้หรือ คฤหาสน์เจ้าเมืองหากให้เทียบ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเขาวงกตซึ่งถูกสร้างขึ้น เส้นทางมีหลากหลาย ไม่ทราบว่าหากเริ่มแล้วจะไปโผล่ที่ใด ด้วยหยุดอยู่ครู่หนึ่ง เอลวิสหันกลับมองคนทั้งสอง ฝ่าบาทกำลังรอคอยอยู่ภายในห้อง ไม่เข้าไปด้วยหรือ เหยาซือหยานเอ่ยถาม เอลวิสพยักหน้ารับพร้อมถอยทางหลีกให้ ลั่วฉวนมองที่ประตูห้องตรงหน้าซึ่งเป็นสีดำสนิท มันมีลวดลายแกะสลักเรียบง่ายปรากฏ ค่อนข้างธรรมดา ไม่มีใดสะดุดตาเป็นพิเศษ ที่อีกฝั่งหนึ่งของประตู ลั่วฉวนรับรู้ได้ถึงออร่าอันรุนแรง ด้วยไม่คิดลังเล ลั่วฉวนผลักเปิดประตูและก้าวเดินเข้าไปพร้อมเหยาซือหยาน ห้องแห่งนี้มีเสียงสุกสว่างและกว้างขวาง สตรีซึ่งนั่งอยู่ที่โซฟาตรงหน้าดึงความสนใจของทั้งสองเข้าหา เส้นผมสีทองที่เปรียบดั่งแพรไหมนั้นยาวถึงเอว ดวงตาสีฟ้าครามราวผลึกแก้ว หากจ้องมองจะรู้สึกประหนึ่งดวงวิญญาณถูกสะกดเอาไว้ให้เพียงแต่มองดวงตาคู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมสีทองหรือดวงตาฟ้าสีคราม เหล่านี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของชาวตะวันตก รวมถึงใบหน้าของนางด้วย ด้วยสวมใส่ชุดเกราะสีน้ำเงินสว่าง ท่วงท่าเผยความอาจหาญ บรรยากาศความสูงศักดิ์และดุดันปรากฏอย่างเข้ากันได้ดีเยี่ยม สตรีตรงหน้าพบเห็นลั่วฉวนและเหยาซือหยานเดินเข้ามาจึงลุกขึ้นยืน ดวงตาสีฟ้าครามนั้นจับจ้องดวงตาลั่วฉวนเขม็ง น้ำเสียงของนางเอื้อยเอ่ยคำออก ผู้มาเยือน ข้าเรียกเช่นนี้แทนนามนั้นได้หรือไม่ ได้ ลั่วฉวนพยักหน้ารับโดยไม่เกิดปฏิกิริยาใดตอบสนอง เหยาซือหยานมองสำรวจตัวคน ถัดจากนั้นจึงมองสิ่งของภายในห้อง อีกฝ่ายเผยยิ้มโดยไม่สนใจท่าทีเหล่านี้ นางยื่นมือออก ผู้บัญชาการใหญ่แห่งเกลียวคลื่นโอเชีย เกลียวคลื่น เก๋อหลัวปัจจุบันคล้ายจะมีสามขั้วอำนาจ และนี่คือนามหนึ่งในนั้น ลั่วฉวนยื่นมือออกไปจับรับคำทักทาย ลั่วฉวน เถ้าแก่ต้นตำรับ
ตอนที่784ฝ่ามือของคนทั้งสองจับและเขย่าให้กัน ออเซียเผยสีหน้าประหลาดใจชะงักงัน เถ้าแก่ร้านต้นตำรับ ทำไมนามจึงแปลกเช่นนี้ กระนั้นพิจารณาจากสีหน้าคนหนุ่ม คล้ายว่าจะไม่ใช่กล่าวเลื่อนลอย ในเมื่อเป็นผู้มาเยือน หากแปลกก็พอเข้าใจได้ ถัดจากนั้นโอเซียจึงหันไปยื่นมือให้เหยาซือหยาน หลังรับฟังคำจากเหยาซือหยานว่าเสมียนร้านต้นตำรับ นางก็พบว่าตนเองควรคุ้นชินได้แล้ว ลักษณะนิสัยของโอเซียค่อนข้างเผยชัด นั่นก็คือเด็ดเดี่ยวและอาจหาญ รอยยิ้มที่ใบหน้าของนางเลือนหาย ตอนนี้กลับกลายเป็นจริงจัง ผู้มาเยือน จุดประสงค์การมาที่นี่คืออะไร และทำไมปุบปับจึงปรากฏที่นี่ พวกท่านเป็นใคร จุดประสงค์เหรอ มาดักรอมอนที่เกิด แล้วเพิ่มระดับนี่นับไหม เหยาซือหยานไม่กล่าวอะไรออก ลั่วฉวนครุ่นคิดไปครู่ก่อนจะเริ่มพิจารณาจากเบื้องหลังของเก๋อหลัว รายละเอียดของคำถามนี้ค่อนข้างไม่สะดวกจะเปิดเผย แต่ก็เหมือนดังท่าน พวกเรามีจุดประสงค์คือกำจัดหายนะ โอเซียขมวดคิ้วเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าคำตอบนี้ไม่ได้คลายข้อสงสัยของนาง ตัวตนมีอำนาจที่ปรากฏอย่างกะทันหัน หลายคนใช้งานเวทมนตร์แปลกประหลาดที่ไม่เคยปรากฏในเก๋อหลัวมาก่อน ตอนนี้มันจึงกลายเป็นความสงสัยยากคลายออก กระนั้นผู้คนเหล่านี้ก็ไม่มีทีท่าจะเป็นพวกเดียวกับหายนะหรือมาสร้างเภทภัย แม้ว่าการกระทำจะดูสะเปะสะปะ แต่คล้ายมีกฎทางด้านเวลาที่เข้มงวด เช่นนั้นนางจึงเกิดข้อสรุปในใจ หรือจะเป็นผู้คนเหล่านี้แท้จริงเป็นสมาชิกของกำลังสังกัดเถ้าแก่ร้านต้นตำรับเหรอ แต่กระนั้นความเปลี่ยนแปลงทางด้านความแข็งแกร่งของผู้คนทั้งหลายก็ยังไม่อาจอธิบายได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นกะทันหันเกินไป ความคิดในใจของโอเซียจึงแล่นไปมาอย่างรวดเร็ว ผู้บัญชาการใหญ่แห่งเกลียวคลื่นเส้นนางต้องเผยสีหน้าที่พร้อมรับทุกสถานการณ์อยู่เสมอ พูดกล่าวตามตรง พวกท่านมาเยือนไม่ใช่เกิดความลำบากใดกับพวกเรา หรือจะเป็นว่า พวกท่านคือผู้เหลือรอดจากยุคก่อนเหรอ น้ำเสียงในประโยคสุดท้ายค่อนข้างเบาบาง ด้วยไม่เข้าใจถึงสรรพนามประหลาดที่เอ่ยถึง ลั่วฉวนส่ายศีรษะตอบคำ อย่าได้สนใจตัวตนของพวกเรา เพียงทราบว่าพวกเรามีความมุ่งหมายในการคงเอาไว้ซึ่งอารยธรรม เหยาซือหยานร่วมพยักหน้ารับ ตอนนี้เองที่ลั่วฉวนรู้สึกว่าภาพลักษณ์ตนเองหลังกล่าวคำออกไปแล้ว คล้ายจะเจิดจ้าขึ้นมา เหตุใดปุบปับจึงกลายเป็นผู้รอดชีวิตของต่างโลกเสียได้ ข้าก็หวังเช่นนั้น โอเซียพยักหน้ารับพร้อมเผยยิ้ม ดวงตาสีครามของนางเผยความกระจ่างตอบรับ แต่ลั่วฉวนก็ทราบว่าสตรีตรงหน้ายังไม่ใช่เชื่อในคำพูดของพวกเขาจนหมด แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็ถือว่าเชื่อ นางยังคงมีอีกเรื่อง เหตุใดพวกท่านจึงปรากฏตัวในเวลาที่คล้ายถูกกำหนดเอาไว้ เมื่อใดหมดเวลาพวกท่านจะหายตัวอย่างเช่นช่วงกลางวันและกลางคืน หรือเพราะมีข้อจำกัดใด นั่นไม่ถูกต้อง ที่ถูกต้องคือร้านต้นตำรับไม่ได้เปิดทำการตอนนั้นต่างหาก เป็นข้อจำกัดที่ค่อนข้างพิเศษเล็กน้อย เหยาซือหยานหันมองทางลั่วฉวนก่อนจะกล่าวตอบแทน หลังสนทนากันอยู่พักหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายจึงกล่าวแยกย้าย วันนี้ดึกแล้ว พวกเราขอตัวก่อน ลั่วฉวนเอ่ยคำ ขอตัวเหรอ โอเซียมองที่คนทั้งสองด้วยความสงสัย ก่อนจะคาดเดาความหมายของคำว่าขอตัว เรื่องราวชวนประหลาดใจบังเกิดตรงหน้า ลั่วฉวนและเหยาซือหยานหายวับไปในพริบตา มันไม่มีแม้แต่ความผันแปรทางพลังเวทใดปรากฏ และก็ไม่มีร่องรอยพลังงานใดด้วย มันราวกับการหายวับไปกับอากาศ พลังจิตของโอเซียค่อนข้างแข็งแกร่ง นางมั่นใจว่าไม่อาจรับรู้ได้ถึงอะไรเลยแม้แต่น้อย ผู้มาเยือนเหล่านี้ นางเอ่ยคำเสียงเบากับตนเองพร้อมวงแหวนที่ปรากฏสว่างวูบในมือนาง ฝ่าบาท ไม่ช้าเอวิสจึงเข้ามาในห้อง เขาต้องเผยสีหน้าประหลาดใจที่ได้เห็นว่าโอเซียตอนนี้อยู่ในห้องเพียงลำพัง ตอนที่785 เหยาซือหยานถอดหมวกออก เผยเส้นผมสีม่วงยาวพลิ้วไหวลู่หล่นลงมา นางถอนหายใจเสียงเบา ด้วยรับชมบรรยากาศภายในร้านอันคุ้นเคย สายตาที่ว่างเปล่าของนางค่อยเลือนหายกลับสู่คืนความปกติ ลั่วฉวนที่นั่งอยู่ด้านข้าง ตอนนี้ค่อยถอดหมวกออก พร้อมลุกขึ้นยืน แม้เป็นเขา ตอนนี้ก็ยังต้องรู้สึกถึงความแปลก แม้ทราบอยู่แล้วว่าเก๋อหลัวไม่ใช่โลกจำลอง แต่หลังได้พูดกล่าวกับโอเซีย ลั่วฉวนก็รู้สึกว่ามันยากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของหายนะหรือสามขั้วอำนาจ หรือผู้รอดชีวิตจากยุคก่อน ที่โอเซียกล่าวถึง ลั่วฉวนล้วนเกิดแต่ข้อสงสัยขึ้นมา เขาได้ตระหนักพบเห็นสีหน้าของเหยาซือหยานเช่นกัน เก๋อหลัวคือโลกจริง ต่อให้ทราบมานานแล้วข้าก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าแปลก เหยาซือหยานถอนหายใจ จากเรื่องราวที่ประสบมาเมื่อครู่ ไม่แปลกที่จะทำนางประหลาดใจ เถ้าแก่ อะไรคือหายนะ เกี่ยวข้องกับขุมนรกหรือทวีปเทียนหลันหรือไม่ เหยาซือหยานหันสายตามองขุมนรกที่ผนึกในลูกแก้วตรงมุมร้าน สองสิ่งนี้คล้ายจะมีตัวตนที่ยากแยกออกจากกัน ไม่เพียงเท่านั้น เหยาซือหยานยังคิดถึงเรื่องวิกฤตของทวีปเทียนหลันที่เคยประสบตั้งแต่ครั้งโบราณ หากเทียบกับเก้าหายนะธรรมชาติของเก๋อหลัวแล้ว มันเหมือนคัดลอกกันมาอย่างไรอย่างนั้น ลั่วฉวนต้องครุ่นคิดไปครู่หนึ่ง ขุมนรกนั้นทรงอำนาจยิ่งกว่าหายนะนั้น คล้ายคลึงแต่ไม่ใช่เทียบเท่า เหยาซือหยานครุ่นคิดตาม ก่อนจะรู้สึกเห็นด้วยกับคำกล่าวของลั่วฉวน หลังพูดกล่าวกันอีกพักหนึ่ง เขาจึงขึ้นไปชั้นบนของร้าน หลังอาบน้ำชำระกายเรียบร้อย ลั่วฉวนจึงกลับห้องตนเอง ระบบ ลั่วฉวนเรียก มาแล้ว ระบบตอบกลับ เก๋อหลัวกับทวีปเทียนหลันเกี่ยวข้องกันอย่างไร ลั่วฉวนเอ่ยถามตรงประเด็น ตอนพูดคุยกับเหยาซือหยานเมื่อครู่ เขาก็เกิดความคิดขึ้นมา ว่าโลกทั้งสองแทบจะคล้ายคลึงกัน มีแต่พระจันทร์บนฟ้าและพลังงานที่แตกต่าง ระบบเงียบงันไปครู่หนึ่ง ขอเถ้าแก่สำรวจทราบด้วยตนเอง ลั่วฉวนจึงกรอกตา จะบอกให้รู้ก่อนไม่ได้เสียหรือยังไง ระบบตอบรับอย่างไร้เยื่อใย ไม่ได้ ลั่วฉวนคล้ายจะชินเสียแล้ว ด้วยรับชมโทรศัพท์วิเศษอยู่พักหนึ่ง เขาจึงนอนบนเตียงก่อนจะผล็อยหลับไป วันถัดมา ลั่วฉวนตื่นขึ้น ลุกจากที่นอน ล้างหน้า ทานมื้อเช้า และรดน้ำต้นไม้โลก หลังจัดการเรื่องราวประจำวันเรียบร้อย ก็พบว่าเวลาผ่านพ้นไปไม่น้อยแล้ว ร้านต้นตำรับก็เริ่มกิจการใหม่เหมือนดังเคย และเพียงร้านเปิด เสียงฝีเท้าอันคุ้นเคยก็ปรากฏในตรอกซอย ฮ่าฮ่า คนแรกก็ต้องเป็นข้าเหมือนเคย ปู้หลี่เก๋อคือคนแรกที่เดินเข้ามาในร้านพร้อมหัวเราะดัง พบเห็นไม่มีใครเขาจึงเผยยิ้มกว้าง แน่นอนว่าไม่ลืมที่จะกล่าวคำทักทาย อรุณสวัสดิ์เถ้าแก่ ปูชื่ออีตามหลังเข้ามา พร้อมเจียงเฉิงจินที่กล่าวคำทักทาย นิสัยเช่นนี้ของปูหลี่เก๋อไม่เพียงแต่ลั่วฉวน กระทั่งบรรดาลูกค้าทั้งหลายยังเกิดความรู้สึกนับถือ และก็เป็นช่วงนี้ที่ศิษย์ของทั้งสี่สถาบันต่างคิดอยากแข่งขันได้รับฉายาลูกค้าคนแรกประจำวันของร้านต้นตำรับกันบ้าง ทางด้านปู้ลี่เก๋อนั้น ราวเฝ้าอยู่หน้าตรอกทั้งวัน เมื่อใดได้กลิ่นอาหารเช้าจากร้านลอยออกมา จึงรู้เวลาว่าจะเปิดเมื่อใด ทว่านั้นก็ต้องแลกมาด้วยความทรมาน ผลลัพธ์ที่ได้ ปู้ลี่เก๋อจึงชนะไปอย่างไร้ผู้กังขา ถึงตรงนี้ก็คล้ายจะนอกประเด็นไปพอแล้ว กลับเข้าเนื้อเรื่อง คนทั้งสามเดินตรงมาที่โต๊ะรับเงิน ปู้หลีเก๋อเอ่ยคำถาม เถ้าแก่ เมื่อใดนิยายมีเพิ่มเติมเหรอ นี่ก็หนึ่งวันแล้ว ใช่แล้วเถ้าแก่ ตอนนี้ร้านเปิดแล้ว ยังไม่เพิ่มเข้าไปหรือยังไง เจียงเฉิงจินกล่าวถาม ปู้ฉืออีไม่คิดพูดกล่าว นางเพียงรับชมด้วยสีหน้าอันสงบ และก็เป็นตอนนี้เองที่ลั่วเฉินได้รับรู้เป็นครั้งแรกถึงประสบการณ์ถูกผู้อ่านที่อยู่ข้างบ้านมาทวงได้ให้เพิ่มตอนนิยายใหม่
ตอนที่786รอสักเดี๋ยว ลั่วเฉียนตอบคำ คนทั้งสามถอนหายใจ ก่อนจะเริ่มการซื้อสินค้าประจำวันจากทางร้าน วันนี้ค่อนข้างพิเศษเล็กน้อย เพราะว่าไวน์หยกมีเข้ามาเติมจำหน่าย และก็เหมือนดังหลายครั้ง เหวินเทียนจี เหยาหุยเจิน จีอู๋ฮุย และอีกหลายคนต่างมาเยือนร้านกันแต่เช้าตรู่ และระหว่างคนกลุ่มนี้ราวกับมีข้อตกลงที่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร ว่าไม่ใช่มาคนแรกแล้วจะได้รับ เพียงไม่นานหลังเปิดร้าน เพราะเรื่องนี้จึงมีลูกค้าหลายคนมารวมตัวกันแต่เช้าตรู่ ทุกครั้งกลุ่มลูกค้าที่ขอบเขตเกินกว่าราชันจะประชันขันแข่งต่อกันเพื่อคว้าสิทธิ์การได้ซื้อไวน์หยก ส่วนที่เหลือซึ่งไม่อาจเข้าไปมีส่วนร่วมนั้นก็ค่อนข้างไม่พอใจระดับหนึ่ง ซึ่งยังไม่กล่าวถึงว่าพวกเขาจ่ายไหวหรือไม่ ต่อให้จ่ายได้ไหวก็ไม่อาจมีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงความในใจของเหล่าผู้ฝึกตน ปู่หนี่เกือที่โพสต์เรื่อง คำคมจากเถ้าแก่ ก่อนหน้านี้แม้เป็นเวลานี้ก็ยังได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม คำคมเหล่านั้นส่งผลกระทบต่อลูกค้าหลากหลาย กระนั้นก็เพียงผิวเผิน เพราะความคิดหยั่งรากของพวกเขาไม่อาจแปรเปลี่ยนได้ เพราะคำเพียงเล็กน้อย กฎเดิมเหรอ เหยาฮุยเฉินเผยยิ้มมองที่กลุ่มคน ครั้งก่อนที่เขาได้ซื้อไวน์หยกไป หลังได้ดื่มมันทำเขาต้องตื่นตะลึง หากเทียบกับสิ่งที่มีสรรพคุณใกล้เคียงซึ่งเขาปรุงขึ้นมันย่ำแย่เกินกว่าจะกล่าวถึง ย่อมต้องเป็นกฎเดิม เหวินเทียนจินเผยยิ้ม หวังว่าคราวนี้ผู้อาวุโสจะเผยเมตตาบ้าง จีอู๋ฮุยกล่าวคำออก เมตตาอะไร ไร้สาระ ฟานเฉิงเทียนส่ายศีรษะ ข้ายังไม่ได้ซื้อเลยสักครั้ง ดังนั้นครั้งนี้จะต้องคว้าให้ได้ จีอู๋ฮุยเผยยิ้มขึ้น ก่อนจะส่ายศีรษะตอบรับ ในการแข่งขันหลายครั้งเพื่อคว้าสิทธิ์การซื้อไวน์หยก มันคือศึกของขอบเขตทดสอบเต๋าและขอบเขตราชัน แน่นอนว่าคิดได้ผลลัพธ์ก็ต้องหยิบยืมพื้นที่อารีน่า และจะมีการจำกัดความแข็งแกร่งเอาไว้ที่ขอบเขตทดสอบเต๋าระดับหนึ่ง แม้ดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าใดนัก แต่โลกใบนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีอะไรที่ยุติธรรมอย่างจริงแท้อยู่แล้ว หรือจะให้ไปตัดสินด้วยวิธีการเป่ายิ้งฉุบเหรอ บางทีถัดจากนี้ไวน์หยกอาจจะเป็นเหมือนดังน้ำแร่ที่ไม่มีข้อจำกัดด้านปริมาณสินค้า ไวน์หยกดีดังที่เจ้ากล่าวจริงหรือไม่ จักรพรรดิปีศาจเลิกคิ้วขึ้น ขอรับ หูขวงตอนนี้พยักหน้ารับพร้อมชี้ที่อสูรวานร ไวน์วานรของเจ้านี่ไม่อาจเทียบติดได้แม้เส้นขน นี่เจ้า อสูรวานรต้องกัดฟัน กระนั้นเขาก็ไม่อาจปฏิเสธเพราะคำกล่าวคือความจริง งั้นก็ทำข้าคาดหวังแล้ว จักรพรรดิปีศาจเผยยิ้ม ได้ยินบทสนทนา สีหน้าของเหยาฮุยเฉินและคณะตอนนี้จึงกลายเป็นอับจน พวกเขารู้สึกว่าการแข่งขันครั้งนี้อาจเกิดเรื่องราวเกินคาด แม้จริงที่ว่าอารีน่าสามารถกำจัดความแข็งแกร่งของผู้เข้าแข่งขันได้ กระนั้นการตระหนักรู้ การเคลื่อนไหวและประสบการณ์ก็เป็นของแต่ละคน จักรพรรดิปีศาจแข็งแกร่งเพียงใด หากก่อนหน้านี้ได้รับชมการถ่ายทอดสด เช่นนั้นย่อมจดจำกันได้ดี แต่จะให้ยอมแพ้เสียแต่ยังไม่เริ่มก็ไม่ได้จริงไหม แม้จักรพรรดิปีศาจแข็งแกร่งเลิศล้ำ แต่มันก็ต้องเผื่อสถานการณ์ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วย และยังมีระบบนับแต้มที่เป็นตัวตัดสิน ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะหมดโอกาสเสียทีเดียว ลูกค้าที่เหลือในร้านตอนนี้ต่างรับชมด้วยความสนใจ เอาเอา เปิดโต๊ะรับเดิมพันแล้ว หูขวงเผยเสียงดัง หูขวงคล้ายจะกลายเป็นชื่นชอบรับเดิมพันตั้งแต่ครั้งเหตุการณ์ถ่ายทอดสด แน่นอนว่าเขาสอบถามลั่วฉวนแล้ว ลั่วฉวนไม่ใส่ใจ และการวางเดิมพันถือเป็นการสร้างสีสันให้แก่บรรดาผู้รับชมได้เป็นอย่างดีด้วย และแน่นอนว่าบรรดาลูกค้าต่างก็ยินดีที่จะได้ร่วมสนุก